ทำไมพูดไปพูดมากลับมีแต่เราที่ผิดใจกัน และไอ้หมูน้อยล่ะ ทำไมได้แต่ความรัก พวกเราสองคนพี่น้องทำไมถึงได้โง่ขนาดนี้นะ ก็นั่นน่ะสิ ทำไมเราถึงได้โง่ขนาดนี้นะ นี่ จะมาโทษฉันเหรอ เวลาแบบนี้ ผู้ชายที่มีสมองเขาจะพูดกันแบบนี้เหรอ ไม่ใช่ว่าต้องพูดให้พวกเราสบายใจไม่ใช่เหรอ ฮะ นี่แหละ ถึงจะใช่หมูน้อยที่พวกเราหลงรัก งั้นเดี๋ยว ฉันจะไปผัดอะไรมาให้พวกเธอกินนะ คืออะไรเหรอ พวกเราไปนั่งเม้าท์มอยกันที่โซฟาเถอะ ถ้าทำไม่อร่อยแล้วก็ นายโดนลงโทษแน่ จัดไปเลยค่ะพี่ ใช่ โดนลงโทษ แต่ว่า พวกเธอควรไปอาบน้ำก่อนนะ กลิ่นเหม็นทั้งตัวแล้ว เธอทำอะไรอะ่ะ พวกเราไปอาบน้ำด้วยกันเถอะ อาบน้ำด้วยกัน อาบน้ำด้วยกันเถอะ อาบน้ำ จริงเหรอ เร็วหน่อยสิหมูน้อย มีแต่กลิ่นน้ำทะเลทั้งตัว เค็มจะตายแล้ว เค็มก็ได้กลิ่นด้วยเหรอ จมูกเธอมีปัญหาแล้วนะเนี่ย ประเด็นคือ กลิ่นเค็มเหรอ อ่ะ เอาไป กางเกงขาสั้นก็ถอดออกมา เดี๋ยวจะซักให้ ฉันจะซักเอง หมูน้อย ทำไมนายถึงอายขึ้นมาล่ะ แบบนี้มันก็จะเล่าร้อนไปหน่อย หัวใจฉันยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ งั้นก็รีบชินสักทีสิ น้องสาว เธอนี่สนซะจริง ดูตัวเธอสิ ก็มีกลิ่นน้ำทะเลทั้งตัวเหมือนกัน บนตัวพวกเธอก็เค็ม พอจะทำอาหารได้เลยสินะ ถ่ายความเค็มออกมา จะได้ไม่เปลือง ฉันเสร็จแล้ว มาสิ ล้างตัวให้เธอก่อน แล้วค่อยเข้ามา ยังไม่รีบอีก เดี๋ยวน้ำก็เย็นหมดหรอก โอ๊ย มา ฉันจะขัดข้างบนให้ งั้นฉันขอขัดข้างล่างให้แล้วกัน นี่ พวกเธอ ขอบคุณนะหมูน้อย หมูโง่ ฉันก็ขอบคุณตัวเองเหมือนกัน นายมันหน้าไม่อาย เจ็บนะ โอ๊ย ใช่ ฉันพูดความจริงนะ หุบปาก เมื่อกี้ฉันกำลังคิดว่า ฉันอยากขอบคุณตัวเองจริงๆ คนโง่อย่างฉันพยายามอย่างสุดกำลัง เพื่อไม่ให้เสียพวกเธอไป ฉันมีความสุขมาก มีความสุขมากจริงๆ พวกเธอสองคน นี่ใจตรงกันจริงๆ อ้าว ทำไมมีรองเท้าเพิ่มมาคู่หนึ่ง น้องสาวของพี่กลับมาแล้วเหรอ หายไปไหนกันหมด โอ๊ย อากาศร้อนจริงๆ พวกเธอสองพี่น้องกำลังอาบน้ำกันอยู่เหรอ ฉันขออาบด้วยสิ ประตูไม่ได้ล็อก อะไรนะ ทำยังไงดี อย่านะ ฮะ ทำไมฉันเหมือนได้ยินเสียงจูเชียงด้วยล่ะ กลับมาแล้วเหรอน้องสาว สวัสดีค่ะพี่ จูเชียงก็เก่งใช้ได้นะเนี่ย ฉันคิดว่าเขาจะกุ้มอกกุ้มใจมาขอความช่วยเหลือจากฉันซะอีก พี่คะพวกเราใกล้จะอาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ค่อยอาบต่อจากพวกเราก็ได้นะคะ ไม่เอาอ่ะ ช้าไป อาบด้วยกันดีกว่าชิวๆพวกเราจะได้จูจีกันด้วย ฮ่าฮ่าพี่ ทำไมคงไม่ใช่เพราะไม่สะดวกใจหรอกนะ สะดวกสะดวกค่ะ